ใครดื้อสุดในรุ่นห้าหนูคิดว่าเป็น เกียวย่าแล้วกัน เกียวย่าแล้วกันหนูรู้สึกว่าเกียวย่ามันดื้อ ไม่มีใครเบื่อครับลงบ่อยๆ ได้ ทุกคนหนูอยากรู้ว่าเขาลงแบบ เอ้ยเขาไลฟ์กันแบบถี่แค่ไหนหนู ก็หนูก็กลัวมาไลฟ์บ่อยแล้วทุกคนไม่ไม่ว่างมาดูหนูแล้วหนูก็กลัวหนูไม่มีอะไรพูดด้วยจำแม่นใช่หนูจำได้แม่นมากเพราะว่าตอนที่แบบเปิดตัวรุ่นสี่หนูก็แบบช็อกมากว่าแบบ <gasps> คนนี้คือคนที่เราคุยด้วยแบบคนเดียวเลย คนแรกเลยอะไรเงี้ย เกียวย่าดื้อ นานาก็ดื้อ คือน้องมันดื้อกันหมดอะแต่หนูว่าเกียวย่ามันดื้อกว่านะ มันชอบทำตัวแบบซนๆอะทุกคนคือมันซน มาตาม feel เกียวย่าเจ้าชู้ จริงเหรอ ถ้าแกไม่เบื่อคนดูก็ไม่เบื่อ ได้ เดือนที่แล้วว่าว่าอะไรยิบเก้าครั้ง <gasps> น้องขยันมากทุกคนว่าว่าขยันมากแล้วว่าก็เต้นเก่งมากคือหนูแบบไปซ้อม Kiss Me กับว่าว่าใช่ไหมหมายถึงว่ากับทุกคนหนูก็แบบโอ้โหว่าว่าเต้นแบบฉ่ำมากอาลีดื้อสุด ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่